กัน คุณผู้ชมคะอีกหนึ่งเรื่องที่ถือว่าเป็นกระแสแล้วก็ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากเลยก็คือ มีคุณลุงที่เป็นคนพิการคนหนึ่ง
ครับ
เราอาจจะได้เห็นแล้วจากทางสื่อโซเชียลนะคะ คุณลุงคนนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขากำลังจะเอารถของเขาเนี่ยเข้ากรุงเทพมหานคร เพราะอะไร เพราะว่าเขาถูกตัดสิทธิ์คนพิการ ปรากฏว่ากว่าจะไปรู้เรื่องราวเนี่ยอย่างภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ขณะนี้ค่ะ
อืม
ไปพบคุณลุงคนนี้ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาแล้วนะ
คือลงไปข้างล่างแล้ว
คุณลุงอยู่ที่จังหวัดสุโขทัยอ่ะ
ครับ
และตอนนี้เองค่ะความช่วยเหลือได้เข้าไปถึงคุณลุงแล้วนะคะ ตามที่ปรากฏเป็นข่าวนะคะที่เราได้ทราบกันนั่นก็คือคุณมนทนนะคะเพชรสังอายุ สี่สิบแปด ปี เป็นชาวบ้านอยู่ที่ตำบลแม่สามอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยค่ะ เขาได้เดินทางด้วยรถสามล้อโยกนะ เพื่อเข้าไปที่กรมบัญชีกลางกรุงเทพมหานคร เพื่อจะไปยืนยันตัวตนค่ะ เนื่องจากตนเองเนี่ยถูกตัดสิทธิ์คนพิการล่าสุดค่ะ คุณสุชาติทีคสุข ผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยนะคะ ได้มีการสั่งการให้สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสุโขทัยเร่งเข้าไปตรวจสอบเรื่องราวดังกล่าวค่ะ แล้วก็ให้ความช่วยเหลือ รวมไปถึงหาข้อเท็จจริง แล้วก็ดูแลในเบื้องต้น ปรากฏว่าเบื้องต้นเราทราบแบบนี้ค่ะว่า คุณลุงมนทนเนี่ยเขามีบัตรประจำตัวคนพิการ แต่ขณะนี้เองเนี่ยตรวจสอบในระบบปรากฏว่าไม่พบข้อมูล ที่ผ่านมาเองเนี่ยเขาก็เคยได้รับเบี้ยยังชีพคนพิการด้วยนะ แต่ปรากฏว่าย้ายชื่อออกจากทะเบียนบ้านไปกำลังสำรวจอยู่ค่ะว่าขณะนี้เองเนี่ยเหตุใดเพราะอะไร
ครับ
ชื่อในระบบของข้อมูลของเขาเนี่ยจึงหายไปด้วย ซึ่งก็ไปพบนะคะว่าปรากฏข้อมูลพบเหตุส่วนตัวบางประการที่เป็นเหตุทำให้ถูกตัดสิทธิ์คนพิการค่ะ
ครับ ซึ่งตอนที่นายมณฑลนะครับได้เดินทางถึงจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับก็ได้มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปพูดคุยแล้วก็ได้มีการตรวจสอบข้อเท็จจริง ซึ่งก็ทราบว่าชายคนดังกล่าวครับไม่ได้อยู่จังหวัดสุโขทัยมานานกว่า สอง ปีแล้วทำให้ต้องถูกถอดออกจากบัญชีคนพิการของจังหวัดสุโขทัย
ค่ะ
แล้วก็ขณะนี้ครับก็กำลังแก้ไขปัญหาว่าจะให้การช่วยเหลืออย่างไรได้บ้าง
อืม
อย่างไรก็ตามครับหากคนพิการทั่วประเทศนะครับถ้ามีปัญหาเนี่ยหรือว่าข้อสงสัยที่เกี่ยวกับเรื่องของการลงทะเบียน การรักษาสิทธิ์หรือว่าเงินสนับสนุนของตนเอง ยังไม่ต้องรีบเดินทางเข้ามาที่กรุงเทพมหานครนะครับแต่ให้โทรศัพท์มาที่ศูนย์เร่งรัดจัดการสวัสดิภาพประชาชนหรือว่าสรสสายด่วนนะครับ หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ นะครับของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ซึ่งทางศูนย์เองนะครับก็จะดำเนินการช่วยประสานงานให้ เพื่อที่จะได้ประหยัดเวลาแล้วก็สะดวกสบายมากขึ้นครับ